เวลานี้6:30นะคะ เวลานี้6:30ค่ะ เดี๋ยวก็ ร้านทุกร้านก็ใกล้จะปิดกันหมดแล้ว อากาศก็ครึ้มครึ้มเย็นเย็นๆนะคะ นะคะ ฉันรอสามีฉันอยู่ เขาฟลาน ร้านเขาฟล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 าน อันนี้คือมันเป็นในเมืองของบ้าน ในเมืองของบ้านพญโทมัส รถไฟมาแล้ว ปาง เสียงรถไฟอาปูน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  ปูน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  นะคะ และรถบัสกำลังมา